ดีที่หลายคนอาจจะจำกันได้ กรณีที่เจ้าพนักงานที่ดินของพังงานะฮะเสียชีวิตขณะที่อยู่ในขั้นของการคุมตัวของดีเอสไอแล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะสาเหตุของการตายเนี่ยเกิดจากอะไร ดูจากพฤติการต่างๆเนี่ย น่าจะมีการก่อเหตุก็คือผูกคอตัวเองตายได้จริง ๆ หรือเปล่า มีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่างฮะล่าสุดความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ ทางคุณชัยนรงค์อนุกูล น้องชายของคุณธวัชชัยอนุกูล อดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงา ผู้ต้องหาคดีออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบฮะซึ่งผูกคอตายเสียชีวิตนะฮะระหว่างถูกคุมขังในห้องขังของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่าดีเอสไอก็เดินทางครับเข้าไปยื่นหนังสือถึงปลัดกระทรวงยุติธรรม เพื่อขอรับศพของพี่ชายฮะกลับไปทำการฌาปนกิจที่บ้านนะฮะ คุณชัยนรงค์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้มีการพิสูจน์ศพรอบที่สองด้วยการทำ ซี ที สแกนโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งตนก็เห็นว่าตอนนี้ก็ผ่านมานานพอสมควรแล้ว ยังไม่ทราบผลก็เลยตัดสินใจว่าจะขอรับศพของพี่ชายเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศล ซึ่งที่ผ่านมาครับพยายามติดต่อขอทราบผลการชันสูตรของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงยุติธรรม แต่ก็ได้รับหนังสือปฏิเสธฮะระบุว่าข้อมูลที่ตรวจสอบอยู่เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง จึงต้องไปรอฟังผลการชันสูตรในวันที่ศาลนัดไต่สวน การชันสูตรศพของคุณธวัชชัย วันแรกคือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ฮะซึ่งตอนนี้น้องชายคุณชัยนรงค์ก็บอกว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ว่าผลนี้จะออกมาเป็นอย่างไร ส่วนทางฝั่งของอธิบดีดีเอสไอครับพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองก็
เนี่ย เราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
บอกว่าเมื่อญาติประสงค์จะขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
ในเรื่องการข่าวเราก็ยังทำอยู่ ส่วนวันเวลาที่จะ
ทางดีเอสไอเองก็ไม่ขัดข้องฮะ
ตรวจค้นอีกรอบหนึ่งนะครับขอประเมินสถานการณ์แล้วก็รอสถานการณ์การต่างๆอยู่
พร้อมจะส่งศพคืนเบื้องต้นก็ประสานให้พันตำรวจโทวรรณพงศ์คชรัตน์รองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ยังไม่ได้ยุติในขั้นตอน
ให้ส่งคืนศพของคุณธวัชชัย ที่เก็บรักษาเอาไว้ในห้องเย็นของนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
เออยัง ระหว่างการประเมินสถานการณ์
ซึ่งในการนี้ ดีเอสไอบอกว่าก็จะจัดเจ้าหน้าที่เข้ามา คอยอำนวยความสะดวกในการส่งศพไปยังวัดบ้านเกิดของคุณธวัชชัยด้วย
ครับ